บทที่หนึ่ง สังขารไม่เที่ยง สัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วก็ต้องตาย เปรียบดังใบไม้ร่วงโรยในยามลมพัด ไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งธรรมชาติ เกิดแก่เจ็บตายเป็นวัฏจักรแห่งชีวิต ผู้มีปัญญาย่อมไม่หลงในความยั่งยืน เห็นความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา เรื่องเจ็บแก่เกิดตายในที่สุด จึงไม่ยึดติดไม่ทุกข์ร้อน ปล่อยวางได้ก็พ้นจากเครื่องร้อยรัดแห่งทุกข์ เกิดแก่บาดเจ็บตายเป็นไปตามยถากรรม และเวลาของมันไม่มีใครหนีพ้นได้ถึงเวลาก็ต้องไปถึงเวลาก็ต้องมาจากกันด้วยดี บทที่สอง ทุกชีวิตต้องดับสูญ ชีวิตสัตว์โลกเปรียบเสมือนฟองน้ำ เกิดขึ้นชั่วครู่แล้วแตกสลาย ไม่มีสิ่งใดมั่นคงถาวร และไม่ยั่งยืนตลอดกาล แม้ร่างกายของเราเองก็ต้องเสื่อมสลายไปในที่สุด เมื่อรู้ความจริงเช่นนี้ จงเร่งทำความดีไว้เป็นเครื่องนำทาง เปรียบเหมือนแสงสว่างส่องทาง เพราะเมื่อตายไปแล้วทรัพย์สินใดก็เอาไปไม่ได้ เหลือแต่กรรมดีกรรมชั่วที่ติดตามไปทุกภพชาติ